ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ Thiti Tharasuk ก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ก็วันนี้อาจารย์ธิติก็จะมาทำคลิปนะครับ เพื่อตอบคำถามสำหรับสมาชิกที่สอบถามเข้ามานะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการทบทวนก่อนที่เราจะเขาเรียกว่ามา refresh กันในวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ในเนื้อหาที่สอบถามกันเข้ามานะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับ ในหมวดของ candlestick หรือว่ากราฟแท่งเทียนนะครับ ซึ่งในส่วนของ Art Trading Methodology เนี่ย เราก็จะมีการใช้งานนะครับ เครื่องมือที่อ้างอิงกับ candlestick อยู่ สอง ตัวด้วยกัน นั่นก็คือตัว reversal pattern กับ continuation นะครับ ซึ่งในส่วนของ Art Trading เนี่ย เราก็จะเรียก reversal pattern ว่า pattern A แล้วก็เรียก continuation pattern ว่า เอช โอ จี หรือย่อมาจาก Head of Gangster ทีนี้ขออนุญาตทบทวนหลักการนิดหนึ่งนะครับว่า Head of Gangster มันคืออะไรนะครับ Head of Gangster มันก็คือแท่งเทียนนะครับที่มี body ที่ยาวที่สุดนะครับ ที่เราสามารถระบุได้ในฝั่งของ demand หรือว่า supply นะครับคำว่า demand หรือว่า supply หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าเกิดกราฟมีการย่อตัวมานะครับเราเริ่มดีดตัวขึ้นนะครับ นั่นก็คือ นับจากจุดนี้ไปนะครับ แล้วก็เริ่มดีดตัวขึ้นนะเป็นจุดที่เราจะทำการคาดการณ์นะครับ หรือว่า ดูกราฟแท่งเทียนนะครับ ดูที่ตัว body ของกราฟแท่งเทียนสีเขียวหรือสีขาวนะครับ ว่า แท่งตำแหน่งของแท่งเทียนที่ยาวที่สุดเนี่ยอยู่บริเวณไหนนะครับ ถ้าเราพบว่า อยู่บริเวณใกล้ๆกับจุด reversal นะครับ จากการ retrace หรือว่า supply ลงมาเนี่ยแล้วเริ่มดีดตัวขึ้น ถ้าแท่งเทียนที่ยาวที่สุดอยู่ด้านล่าง เราก็จะเรียกแท่งเทียนตัวนั้นว่าเป็น White เอช โอ จี หรือว่า แท่งเทียนนะครับ ที่ แทนเขาเรียกว่าแรงซื้อนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นสีขาวหรือว่าสีเขียวก็ได้ จากนั้นถ้าแท่งเทียนอยู่บริเวณตรงกลางนะครับ เราจะเรียกว่า second floor ถ้าถ้าอยู่ในตำแหน่งสูงสุดก็หมายความว่าถ้าเกิดกราฟเกิดแท่งเทียนที่ยาวที่สุดอยู่ในตำแหน่งนี้ เราเริ่มปรับตัวลงนะครับ นั่นก็แสดงว่าแท่งเทียนตัวนี้ก็ชื่อว่า เอช โอ จี ที่ตำแหน่ง first floor ในทางตรงกันข้ามนะครับ ในฝั่งฝั่งของ supply นะครับ ก็จะเหมือนกันเพียงแต่ว่าจะมีการกลับทิศกันระหว่างตำแหน่ง first floor นะครับ ของฝั่งขาขึ้นจะอยู่ด้านล่าง แต่ถ้าเกิดเป็น third floor นะครับ ในตำแหน่งขาขึ้นจะอยู่ด้านล่าง แต่ถ้าเป็น third floor ในตำแหน่งขาลงหรือ supply จะอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้คือแนวความคิดหรือทฤษฎีก่อน ทีนี้ในการแปลความหมายนะครับของตัว ทฤษฎีตัวนี้นะครับ ก็อยากจะให้ดูข้อมูลตรงนี้เป็นหลักนะครับ ข้อมูลตัวนี้เป็นการบอกว่าถ้าเกิด เอช โอ จี นะครับที่เป็นแท่งสีขาวหรือแท่งสีเขียวเนี่ยอยู่ในตำแหน่งด้านล่างก็จะหมายความว่า แรงซื้อนะครับ หรือผู้ซื้อเนี่ยมีความ aggressive สูงคำว่าผู้ซื้อมีความ aggressive สูงเนี่ยเวลาที่กราฟจะ retrace เนี่ยลงมามันจะ retrace ยากนะครับ ก็คือเราก็เขียนว่า price is difficult to move down นะครับ ก็คือยากที่จะ retrace ลงมานะครับ แล้วก็ในทำนองตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเกิดเราพบ เอช โอ จี อยู่ด้านบน หรือเรียกว่าตำแหน่ง first floor นะครับ first floor ก็จะเป็นการเตือนว่าหลังจากที่ขาขึ้นขึ้นมาแล้ว แล้วเจอแท่งเทียนยาวๆสีดำเนี่ยนะครับ แล้วไม่มีการลากราคาสูงกว่าแท่งตัวนี้ นั่นก็หมายความว่าในอนาคตก็จะเกิดการ retrace เกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของแท่งเทียนสีดำนะครับ ก็จะคล้ายๆกับสีขาวแต่กลับข้างกัน ตำแหน่ง third floor ของสีดำเนี่ยหรือแท่งเทียนสีแดงจะอยู่ด้านบนสุด นั่นก็หมายความว่ากราฟมีการลากราคาขึ้นมา เราเริ่ม start retrace แล้วเวลาเริ่ม retrace ปุ๊บเนี่ยนะครับ แรงเทขายทุเรนยอดยอดจะเยอะ เราก็จะเห็นแบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดราคาลงไปแล้วพยายามที่จะมีฝั่งซื้อซื้อขึ้นมาสวนเนี่ยนะครับ การขึ้นของราคาจะยากนะครับ ในทางกลับกันนะครับ ถ้า เอช โอ จี อยู่ตำแหน่งด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเหมือนกับเป็นสัญญาณ early warning ว่าราคาจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ง่าย หลังจากที่เราได้ศึกษาตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอาจารย์ธิติอยากจะให้ใช้เวลาประมาณ สิบ วินาทีลองทบทวนดูนะครับ ลองจำ concept ตัวนี้ให้ได้ก่อน สี่ ตัวนี้นะครับ ลองดูนะครับว่าตำแหน่งของ first floor กับ second floor หรือว่า third floor เนี่ยอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ ทีนี้เราจะเอาองค์ความรู้ตัวนี้มาใช้งานนะครับ เราก็ลองเปิดกราฟนะครับ กราฟอะไรก็ได้นะครับ อาจารย์ธิติก็ลองสุ่มเปิดกราฟมาอ่ะโทษทีครับไอ้นี่อาจารย์ธิติกำลังนั่งดูกราฟอยู่นะครับ ก็เลยน่าจะใช้กราฟนี้ในการแชร์กันแล้วกัน ในการลากเส้นเราก็ลากเส้นจากด้านบนลงมาด้านล่าง แสดงว่าตรงนี้เป็น supply นะครับ จากนั้นเราก็ลากเส้นจากด้านล่างมาด้านบน ตัวนี้เป็น demand แล้วก็ลงมาเป็น supply จากจุดบนไปจุดล่างนะครับ เราจะต้องทำการลากเส้นเพื่อแบ่ง แบ่งอะไรครับ แบ่งช่องของกราฟ ถามว่าทำไมต้องแบ่งช่องเพื่อเป็นการกำหนดคร่าวๆว่าอะไรคือตำแหน่ง third floor อะไรคือตำแหน่ง second floor และอะไรคือตำแหน่ง first floor นะครับแบ่งคร่าวๆนะครับ แต่ว่าก็ต้องมีความแม่นยำในระดับหนึ่งนะครับอ่ะโอเค จะเห็นว่าช่องแต่ละช่องเนี่ยมีขนาดที่ใกล้เคียงกัน นั้นเราก็แสดงว่าจากด้านบนลงมาด้านล่าง ถ้าเป็นแท่งเทียนสีดำนะครับ Third floor จะอยู่ตรงนี้ นี่ second floor แล้วก็ first floor นะครับ เราก็จะเห็นว่าแท่งเทียนที่ยาวที่สุดที่มี body ที่ยาวที่สุด อยู่กินพื้นที่นะครับ อยู่ในตำแหน่ง first floor first floor ในเชิงทฤษฎีก็หมายความว่านะครับ กราฟหลังจาก first floor เนี่ยแรงซื้อมีโอกาสปรับตัวขึ้นนะครับ ก็เหมือนกับว่าตัวแท่งเทียน เอช โอ จี นะครับ เป็นสัญญาณ early warning หรือเป็นการเตือนล่วงหน้าว่าอาจจะมีการปรับตัวขึ้นในอนาคตนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ลากเส้นจากจุดนี้ไปจุดนี้ เราก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่าถ้าเราทำการแบ่งอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ติทำการแบ่งก่อนนะครับลากเส้นเพื่อทำการแบ่ง floor อีกครั้งหนึ่งคร่าวๆนะครับเดี๋ยวลองกะดูลองลากให้มันเท่ากันอ่ะโอเค เดี๋ยวนะครับ ขยับในนิดนึงอ่ะโอเค ในส่วนของที่เป็น demand เนี่ยนะครับตำแหน่ง third floor จะอยู่ด้านล่าง นี่ second floor แล้วนี่ first floor เราก็จะเห็นว่าแท่งเทียนนะครับ สีขาวหรือว่าสีเขียวอยู่ในพื้นที่ช่องของตำแหน่ง first floor first floor ก็หมายความว่าอะไรครับ ก็หมายความว่าในอนาคตกราฟจะมีการ retrace เกิดขึ้นนะครับ แสดงว่าแท่งเทียนแท่งที่ยาวที่สุดนะครับ หรือ เอช โอ จี ตัวนี้นะครับ ที่ตำแหน่ง first floor เป็นสัญญาณ early warning หรือเตือนนะครับ ว่าจะเกิดการ retrace ในอนาคต จากนั้นนะครับ ถ้าเราลากเส้นจากจุดนี้มาจุดนี้ เราก็จะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยว่าตำแหน่งแท่งเทียนนะครับ ตัวสีแดงหรือว่าสีดำตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นขาวดำเนี่ยก็จะอยู่บริเวณด้านบน ด้านบนนะครับ ถ้าเราจำได้ว่าถ้าเราลากเส้นจากจุดนี้มาจุดนี้ third floor จะอยู่ด้านบน first floor จะอยู่ด้านล่าง ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตำแหน่ง third floor นะครับ ตำแหน่ง third floor หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าหลังที่กราฟลากลงไปแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าแรงซื้อจะซื้อสวนขึ้นมาเนี่ย ก็จะเป็นก็จะค่อนข้างยากนะครับ ก็ไม่ใช่การสวนที่ง่ายนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ย ตัวนี้เป็นการใช้ candlestick แต่เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ในการปฏิบัติจริงเนี่ย สัญญาณทางเทคนิคจะประกอบไปด้วย ห้า กลุ่มหลักๆ ด้วยกัน ก็คือ ห้า กลุ่ม ก็คือตัวแรกก็คือการใช้ Dow Theory มาระบุความเป็นเทรนด์แล้วก็ non trend อันที่สองคือ Y component อันดับที่สามก็คือตัว Fibonacci อันดับที่สี่ก็คือตัว candlestick นะครับที่เราเพิ่งพูดไปเนี่ยนะครับหนึ่งใน candlestick ก็คือตัว เอช โอ จี แล้วก็ใน candlestick ก็จะมี reversal pattern หรือ pattern A อยู่ด้วย จากนั้นตัวที่ ห้า ก็จะเป็น power เราก็จะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยว่า ในการที่เราจะวิเคราะห์กราฟเนี่ยถ้าเราใช้องค์ประกอบเดียวเนี่ยนะครับในบางกรณีมันจะมีความแม่นยำอย่างที่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ทำการ combine นะครับหรือเราใช้คำว่า integrate นะครับ integrate ก็คือบูรณาการ ห้า สัญญาณเข้าด้วยกันเนี่ยนะครับถ้าเราไม่เข้าใจในจุดนี้นะครับบางครั้งถ้าเราวิเคราะห์สัญญาณตัวเดียวโดดๆเราอาจจะพบสัญญาณที่มีความ error เกิดขึ้นในบางกรณีนะครับดังนั้นวัตถุประสงค์ของตัว เอ อาร์ ที ที หรือ Art Trading Methodology คือต้องการให้สมาชิกทุกคนเนี่ยนะครับเข้าใจแนวความคิดนะครับของกระบวนการคิดหรือกระบวนการวิเคราะห์นะครับเพื่อที่จะได้มาซึ่งเขาเรียกว่าผลลัพธ์ซึ่งผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยเราจะต้อง จำตัวทฤษฎีให้ได้ก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดเราจำทฤษฎีไม่ได้เนี่ย นะครับว่า แท่งเทียนแท่งยาวเนี่ยนะครับเขาเป็นยาวที่ตัว body หรือว่ารวม shadow ด้วย นะครับถ้าเราไม่เข้าใจในจุดนี้เราอาจจะดูตำแหน่งของตัว เอช โอ จี ผิดนะครับว่าเอ๊ะตกลงตัวไหนคือ เอช โอ จี กันแน่ อันดับที่สองก็คือถ้าเราไม่แม่นทฤษฎี และเราไม่เข้าใจว่า เอ่อการ จุดล่างสุดกับจุดบนสุดนะครับแล้วก็แบ่ง ช่องสามช่องเท่ากันก็เป็นการระบุ floor นะครับของแท่งเทียน นะครับซึ่งเราจะใช้เรียกเขาว่า เอช โอ จี นะครับถ้าเราแบ่งเราไม่เข้าใจการแบ่งเส้นเราอาจจะไม่สามารถระบุ floor ที่ชัดเจนได้ว่าตกลงแท่งเทียนที่เราวิเคราะห์นะครับโดยใช้ทฤษฎี เอช โอ จี เนี่ยแท่งเทียนตัวนี้มันอยู่ในตำแหน่ง floor ที่เท่าไหร่นะครับเมื่อเราไม่เข้าใจตำแหน่ง floor ที่เท่าไหร่เราก็จะไม่สามารถนะครับนำตัวทฤษฎีแนวความคิดไปใช้นะครับได้นะครับนั่นก็เป็น จุดหนึ่งที่อาจารย์ธิติจะฝากไว้สำหรับสมาชิกที่สอบถามเข้ามานะครับ ก็ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ถึงนี้ก็อยากให้สมาชิกทุกท่านนะครับทบทวนทฤษฎีแนวความคิดนะครับให้มีความมั่นใจนะครับเพราะว่ายิ่งทุกท่านเนี่ย มีความแม่นยำในทฤษฎีเนี่ยก็อาจารย์ธิติก็จะได้สอนหรือว่าแนะนำในส่วนที่มัน advance นะครับอย่างเช่นกระบวนการคิดนะครับกระบวนการคิดกระบวนการวิเคราะห์ นะครับแล้วก็การตีความนะครับการเลือก time frame ที่เหมาะสมนะครับในการใช้งานเพราะว่า จากคลิปที่แล้วเราได้อธิบายไปแล้วว่า ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ กำหนดจุด เอ บี ซี ได้หมดนะครับแต่การที่แต่ละคนเนี่ยมองจุด เอ บี ซี ที่แตกต่างกันมันก็ทำให้ เป้าหมายหรือผลลัพธ์ที่วัดแตกต่างกันนะครับจึงไม่ไม่แปลกใจที่แต่ละคนก็จะวิเคราะห์เป้าหมายแตกต่างกัน นะครับอาจารย์ธิติก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวอาจารย์ธิติจะรวบรวมคำถามจากสมาชิกนะครับแล้วก็ เอามาทำคลิปอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ